ต่อไปเชิญท่านศุภชัย ใจสมุทรครับเชิญครับ
กับเรียน ท่านประธานที่เคารพครับ ผมศุภชัย ใจสมุทร สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรระบบบัญชีรายชื่อพรรคภูมิใจไทย ผมต้องขอขอบคุณ ท่านคณะกรรมาธิการวิสามัญ คณะนี้เป็นอย่างสูง ที่ได้มาช่วยยืนยัน ให้กับพรรคภูมิใจไทยว่า กัญชา กัญชง เป็นพืชมหัศจรรย์ ที่ทรงคุณค่า ควรที่จะสนับสนุนให้ประชาชนได้ใช้ประโยชน์ เมื่อปีที่แล้วช่วงที่ภูมิใจไทยได้รณรงค์หาเสียงเลือกตั้งตอนต้นปี ภูมิใจไทยได้เสนอนโยบายเรื่องกัญชาเสรี ผมได้พบปะผู้คน เขาพบกับผมแล้วก็ยิ้มแบบขำๆและมีการพูดทำนองว่าต่อไปประเทศไทยก็คงจะได้หัวเราะกันทั้งประเทศ เขามองเรื่องกัญชาเป็นเรื่องตลกขบขัน ในขณะเดียวกันภูมิใจไทยเองในวันนั้น เรามั่นใจว่า กัญชาจะเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์ กับพี่น้องประชาชน ในมิติของการที่จะเป็น ทางการแพทย์ และจะเป็นมิติสำคัญในมูลค่าทางเศรษฐกิจในวันใดวันหนึ่ง เมื่อเราได้มีโอกาสที่จะได้ร่วมการศึกษาและออกกฎหมาย เพื่อให้กัญชาหรือวันนี้อาจจะขยายรวมถึงกัญชง ว่าจะเป็นสิ่งที่จะสามารถทำให้ประเทศไทยสามารถได้ใช้ประโยชน์กับพืช ตัวนี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทางการแพทย์หรือเศรษฐกิจ สิ่งที่ภูมิใจไทยณวันนั้น ได้นำเสนอเป็นนโยบาย เพราะภูมิใจไทยได้มีการศึกษาเกี่ยวกับเรื่องกัญชามาก่อนหน้านั้นครับ ว่ากัญชา มีประโยชน์ทางการแพทย์อย่างไร อย่างที่ท่านกรรมาธิการได้นำเสนอ ท่านเลขาธิการพรรคภูมิใจไทยในขณะนั้นท่านศักดิ์สยามชิดชอบถ้าได้ย้อนมองกลับไปนะเวลานั้นท่านออกไปดีเบตเรื่องกัญชาในแต่ละช่องทีวีทุกคืนทุกคืน แต่สิ่งที่อยากจะเรียนก็คือว่า สิ่งที่ท่านกรรมาธิการ ได้นำเสนอในรายงานของท่านเนี่ย มันครอบคลุมอธิบายให้ประชาชนได้เห็นแล้วละครับว่า วันนี้ทิศทางของประเทศไทย เราจะเดินหน้า ไปเกี่ยวกับเรื่องนี้ไปในทิศทางเดียวกัน คือเราจะทำอย่างไรให้เราจะได้ใช้ประโยชน์กัญชาอย่างคุ้มค่าในเชิง การ แพทย์ และเป็นเศรษฐกิจเมื่อสักครู่ท่านประธานทางกัญชาก็ได้อธิบายสิ่งที่เป็นประโยชน์ ของกัญชามี presentation ชัดเจนท่านอนุของกัญชงก็ได้อธิบายว่าสิ่งที่กัญชงได้นำมาในส่วนของ CBD เนี่ยจะเป็นประโยชน์มหาศาลอย่างไรในของอุตสาหกรรมอาหาร cosmetic หรืออะไรอีกหลายเรื่องวัสดุมวลเบา วันก่อนผมได้เห็น การนำเอา ไฟเบอร์ของกัญชามาผลิตเป็น เครื่องบินแล้วครับ เครื่องบินทั้งลำทำด้วย กัญชง นั่นคือประโยชน์อันมหาศาลเราไม่พูดถึงว่า hemp oil ที่อดีตท่านประธานอนุกัญชงบอกว่ามีราคาถึง 150,000 บาท วันนี้บางวันอาจจะขึ้นถึง 200,000 ด้วยซ้ำประเด็นมันอยู่ที่ว่าวันนี้เราจะทำอย่างไรให้สิ่งเหล่านี้เป็นประโยชน์กับประชาชน สิ่งที่อยากจะเรียนว่า กฎหมายอาจจะยังไปไม่ถึงในการแก้พระบัญญัติต่างๆแต่สิ่งที่ภูมิใจไทยซึ่งนำโดยท่านหัวหน้าพรรคท่านอนุทินชาญวีรกูล เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ท่านได้ทำโดยอาศัยอำนาจในทางบริหารของท่านไปเยอะแยะไปหมดแล้วครับ ยกตัวอย่างวันนี้ล่าสุดเนี่ยกรณีเรื่องการปลดล็อกเรื่องของการใช้ใบใช้ลำต้น ของกัญชาเพื่อใช้ประโยชน์ในเรื่องของการแพทย์เนี่ยนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งที่ท่านอนุทินจะต้องลงนามในประกาศกระทรวงสาธารณสุขหลังจากที่ประธานคณะกรรมการควบคุมยาเสพติดคือปลัดกระทรวงสาธารณสุขได้นำเสนอ นี่คือนโยบายส่วนหนึ่งที่ท่านอนุทินทำ ก่อนหน้านั้นท่านได้ปลดล็อกหลายๆเรื่องในเรื่องของการที่จะให้หมอพื้นบ้านแพทย์แผนไทยสามารถที่จะปลูกกัญชาได้ เพื่อนำมาใช้ในทางการแพทย์ ท่านได้มีการปลดล็อกในเรื่องการที่กำลังจะออกประกาศ กฎกระทรวงประกาศซึ่งได้เสนอเข้าครม.ไปแล้วในการที่จะอนุญาตให้มีการปลูกกัญชาก็ได้กัญชงก็ได้ โดยการควบคุมของภาครัฐ สิ่งที่ท่านทำภูมิใจไทยได้ทำ ผมว่าเราคิดเหมือนกันครับก็คือเราจะทำอย่างไรให้พี่น้องประชาชนได้ประโยชน์ ท่านได้ ทำหลายเรื่องหลายราวโดยมีเป้าหมายเหมือนกับท่านกรรมาธิการครับคือเราจะต้องทำให้กัญชงกัญชาสามารถใช้ประโยชน์อย่างเต็มที่ผมจะไม่พูดถึงกระท่อมเพราะในช่วงหาเสียงภูมิใจไทยไม่ได้ทำแต่ยังยืนยันครับว่าในที่สุดแล้วกระท่อมก็จะเป็นพืชที่เรา ต้องสนับสนุนในสภาแห่งนี้ก็ต้องสนับสนุน เรื่องสำคัญที่สุดก็คือเราจะต้องก้าวข้ามสิ่งที่ท่านพูดไปเมื่อสักครู่คือกับดักทางกฎหมาย เราต้องก้าวข้ามเพื่อให้เราสามารถเป็น ประเทศที่มีความทันสมัยเหมือนอารยประเทศที่เขาสามารถที่จะใช้กัญชาเป็นประโยชน์ทั้งทางการแพทย์และในทางเศรษฐกิจ รอพวกเราที่นี่แหละครับ รอที่นี่และผมมั่นใจว่าสิ่งที่ท่านกำลังทำมาเนี่ยมันก็คือการลดอำนาจรัฐ ลดเรื่องกฎหมายเพื่อปากท้องของพี่น้องประชาชน ซึ่งเป็นแนวที่ภูมิใจไทยเราตั้งใจมาตลอดขอบคุณที่สนับสนุนนโยบายของพรรคภูมิใจไทย วันนี้เราทำหลายเรื่องครับ เราทำไปด้วยกันครับ มันเป็นเรื่องที่เราจะต้องหาวิธีการที่จะทำให้สามารถที่จะทำให้ สิ่งต่างๆมันเกิดขึ้นได้จริง สิ่งที่ภูมิใจไทยรอกฎหมายสิ่งที่อยากจะเรียนในช่วงเวลาสั้นๆที่เหลือคือในช่วงเวลานี้ ในหลายจังหวัด วิสาหกิจชุมชนได้ร่วมมือกับรพสต.ได้เริ่มปลูกกัญชาในแต่ละจังหวัดแล้วครับ ของจังหวัดตรังของผม มีอยู่4ที่กำลังจะเริ่มปลูก ทราบว่าที่นครพนมของท่านประธานก็กำลังดำเนินการเช่นเดียวกันกำลังจะบอกว่าเราทำได้จริงครับส่วน6ต้น ร่างพระราชบัญญัติกำลังเข้าสภาและจะมีการพิจารณาในเวลาอันรวดเร็วนี้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นจึงยืนยันครับว่าสิ่งที่ท่านได้นำเสนอต่อสภาแห่งนี้เป็นสิ่งที่ภูมิใจไทยขอขอบคุณและก็พร้อมที่จะสนับสนุนแนวทางที่ท่านเสนอท่านเสนออะไรมาถ้าจะต้องโหวตลงมติภูมิใจไทย ลงมติให้ท่านยกให้สองมือเลยครับ ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับต่อไปเชิญ